สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในตลาดดึกนะคะ 4 ทุ่มกว่านะ พิมพ์เติมเงินเข้าไปที่พอร์ต 10 ดอลลาร์นะคะ วันนี้เป้าหมายจะอยู่ที่ประมาณ 50 ดอลลาร์นะคะ 1 ต่อ 5 นะ Stop loss เราอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ กำไรเราเป้าหมายเราอยู่ที่ 50 ดอลลาร์นะคะ พิมจะออกไม้แรกที่ 10 ดอลลาร์นะคะ วันนี้จะพามี หลายคนถามถึงการตี trend line นะคะ ตี trend line เอามาใช้ประโยชน์ในการเทรดได้ไหม จะบอกเลยว่าได้เช่นกันนะคะ ได้เช่นกัน และปิมจะพามาดูการตี trend line เนาะ ตีจากจุดต่ำสุด ของ กราฟก่อนหน้านะคะ มาถึงจุดต่ำสุด ต่ำสุด ต่ำสุด จุด low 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 ตีเชื่อมต่อระหว่าง low กับ low นะคะ แต่ปิมก็ยังไม่ทิ้งเส้น grid trend line เส้น grid แนวรับแนวต้านนะคะ ไม่ทิ้งเด็ดขาดนะ มี rejection นะคะสำหรับ แนวนี้ โอ้โห โดนเทมาจากด้านบนนะ AU วันนี้ผลตอบแทนดีนะคะ 93% นะคะ นี่นะคะ ตี low เชื่อม low ตี low เชื่อม low นะคะ ตี low เชื่อม low ที่ตีมาเป็น low 2 จุดนะคะ แล้วเราก็จะตีเส้นแนวรับนะคะ แนวรับนะ doji นะคะ ตี doji เขียวนะคะ ตีเนื้อแล้วก็ตีไส้นะคะ เลื่อนเลื่อน ตีเนื้อแล้วก็ตีไส้ โอเค การตี trend line นะคะ จะต้องตีจาก low ไปหา low หรือ high ไปหา high มี rejection นะคะสำหรับเรื่องนี้แท่งเขียวเป็นแท่งเขียวแข็งแรงมากเลย เขียวก่อนหน้านะ โอเค ปิมเห็น reject นะคะ ปิมซื้อขึ้นนะ กดซื้อขึ้นไปนะคะ แท่งเขียวก่อนหน้าเป็นแท่งเขียวใหญ่นะ ที่น่าจะมีแรงซื้อเหลืออยู่นะคะ ที่โซนนี้ แล้วทุกครั้งที่กราฟลงมาที่เราเห็นแวบๆนะ มี rejection ที่ จุดใกล้แนวนะคะ จุดใกล้ SMA 5 เส้นขาวนะคะ จึงซื้อขึ้นไปนะคะ มีความเสี่ยงอยู่นะคะ มีความเสี่ยงนะ เพราะว่าอยู่กลางแนวนะคะ ถ้าเราตีเนี่ย คือการวิ่งอยู่ที่กลางแนวอยู่เลย มีโอกาสแพ้สูงมากนะคะ มีโอกาสแพ้สูงมาก รอดไหมรอดไหมน้อง โอ้โห วิสุดท้ายนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าสายวิสุดท้ายมาตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้ ออเดอร์แรกไปแล้วนะคะ แรงซื้อเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ คู่นี้ปิมขอเก็บภาพก่อนนะคะ EJ นะคะ EJ AU ว่าไง ตีแนวรับนะคะ แนวรับเดิมนะ แนวรับเก่าสามารถเป็นแนวต้านใหม่ได้นะคะ แนวรับนี้นะ ซ้ายมือนะคะ โดนเทลงมาจากแนวรับนะคะ พาตี trend line ด้วยนะ บางครั้งก็ปิมก็จะตีจาก low มา high จาก high มา low นะคะ อันนี้คือกรณีที่เรา มองเห็นบางอย่างนะคะ ตีแนวนะคะ ตีแนว ตีแนวรับนะคะ ตีแนวรับไว้ แนวรับแนวต้านนี่เป็นเส้นสำคัญเลยนะคะ มันจะทิ้งไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าทุกครั้งที่ราคาวิ่งมาถึงแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ย เขาจะมีปฏิกิริยานะคะ คืออาจจะขึ้นไม่ได้หรือลงไม่ได้นะ แล้วก็จะพาตี trend line ด้วยนะคะ ไหนๆก็มีคนถามถึง trend line ก็เลยตีนะคะ ตีให้ดูนะคะ ตีคร่าวๆให้ดู นะสำหรับ trend line มีโอกาสที่จะลงต่อไม่ได้แล้วขึ้นต่อนะ เจอแนวรับนี้นะคะ แนวรับซ้อนนี้นะ มีโอกาสขึ้นต่อสูงมากนะคะ ลงมาอีกรอบไหม โอเคค่ะ ลงมาอีกรอบนึงนะคะ ปิมคาดการณ์ว่าเขาน่าจะขึ้นต่อได้นะคะสำหรับออเดอร์นี้นะ AC นะคะ เพราะว่าเขามีแนวรับด้านล่างนะคะ แล้วก็กรอบของ trend line อยู่ด้านบนนะคะ ที่จะมีแรงขายรออยู่ด้านบนเลย ซึ่งเป็นแท่งของ mother bar แดงใหญ่ซ้ายมือนะคะ จุดนู้นเลยที่จะมีโอกาสมีแรงขายเข้านะคะ เลยคาดการณ์ว่าโซนนี้น่าจะสามารถผลักกราฟขึ้นได้นะคะ ผลักกราฟขึ้นได้ที่แนวรับนี้นะคะ โอเค ออเดอร์ที่2ชนะไปนะคะ ออเดอร์ที่2ชนะไป แนวรับซ้ายนะที่เราเล็งไว้นะคะ แนวรับซ้ายมีแรงซื้ออยู่นะคะ แนวรับซ้ายมีแรงซื้ออยู่ ขอเก็บภาพก่อนนะคะ ขอเก็บภาพก่อนนะคะ เขาวิ่งต่อแล้วนะคะ เขาวิ่งต่อแล้วไปที่กรอบราคาด้านบนนะคะ สิ่งหลักๆที่บิมดูนะคะ เป็นแนวรับแนวต้านคือสำคัญเลย 2 คือแรง rejection ปฏิกิริยา แรงของแท่งเทียนที่ลงมาที่แนวรับแนวต้านที่สำคัญนะคะ ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ 3 นะคะ ออเดอร์สุดท้ายนะ ถ้าออเดอร์ที่ 3 นะคะ เป็นออเดอร์ที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมาย 50 ดอลลาร์นะคะ บีม all in อยู่ที่ 29.5 ดอลลาร์นะคะ 29.5 ดอลลาร์ ถ้าชนะไม้นี้จบงานนะคะ ตีแนวรับไว้ก่อนนะคะ ตีแนวรับไว้ก่อน นี่เขายังไม่วิ่งลงมานะคะ ยังไม่วิ่งลงมา AC กำลังวิ่งไปหาที่แนวต้านแล้วนะคะ นี่น่าจะหลุดแนวละ หลุดแนวลงมาหาแนวของ trend line ด้านล่างแล้วนะคะ คาดการณ์ว่านะ ราคาเป้าหมายข้างหน้าน่าจะอยู่ trend line ด้านล่างที่เราตีไว้รอนะคะ จุดนี้น่าจะมีแรงซื้อเข้านะคะ ยิ่งถ้าแนวนี้เป็นแนวรับด้วย ยิ่งจะมีโอกาสที่จะผลักกราฟขึ้นได้นะคะ แต่ต้องดูนะ ต้องดูแรงให้ดีก่อนเข้าออเดอร์นะคะ Trend line ใช้ประกอบในการพิจารณาได้ค่ะ ใช้ประกอบในการพิจารณาได้นะคะ เพราะว่ากราฟเวลาเจอ trend line trend ขาขึ้นหรือเทรนขาลง เขาก็จะเป็นทิศทางแนวโน้มตามนั้นเลยนะคะ ใช้ประกอบได้ ในการพิจารณา และยิ่ง trend line นั้นสัมพันธ์กับแนวรับแนวต้านที่สำคัญแล้วด้วย โอ้โห มีโอกาสสูงมากที่จะชนะนะคะ ในการกดขึ้นหรือกดลงนะ วันนี้พามาดูอีกรูปแบบหนึ่งคือการตี trend line นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่เขาวิ่งไปสัมผัส trend line เดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราตีกราฟไว้แล้ว วิ่งลงมาหา trend line ด้านล่างเรานะ EJ กรอบราคาเขาอยู่ด้านล่างนะคะ ราคาเป้าหมาย วันนี้เราจะจบงานหรือว่าเราจะ stop loss ที่ 10 ดอลลาร์นะคะ มาดูกัน สำหรับมือใหม่นะคะ ค่อยค่อยอ่านกราฟนะคะ ตีแนวรับแนวต้านหรือ trend line ก็ได้นะคะ แล้วดูนะคะ ตอนนี้กราฟเนี่ยกำลังจะไปหลุดออกจาก trend line แล้ว แต่ปิมคาดการณ์ว่าโซนนี้น่าจะมีแรงขายรออยู่ แล้วผู้ชมนะคะ คิดว่าเขาจะขึ้นหรือลงค่ะ สายคนที่กดลงนะคะ ป่านนี้คงกดแล้วถ้าเขาวิ่งกลับไปที่ปลายไส้เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้เขาสัมผัส trend line เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ อ่ะ พิมพ์พาดูค่ะ AC พิมพ์พามาจ้องดู ลองดูสิ จะปิดเขียวหรือปิดแดง เห็นแรงที่วิ่งลงมาจาก trend line ที่ส่งมาไหมคะ trend line ด้านบนคือทุกครั้งที่เขาวิ่งที่เขาสัมผัสกับเส้นนี้เขาจะมีแรงขายเกิดขึ้น นี่คือตัวอย่างของ trend line ที่ส่งกราฟลงมานะคะสำหรับหลายคนที่ถามปิมไว้ว่า trend line ล่ะครับเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่านี่แหละค่ะคือตัวอย่างเลยที่เราทำให้เห็นนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะลงต่อมาที่แนวรับของเราด้านล่างนะคะ มีโอกาสที่จะลงต่อเพราะกราฟน่าจะกลับตัวแล้วก็ลงมานะคะ ออเดอร์ที่3นี้ เราต้องค่อยๆพิถีพิถันนะคะค่อยๆพิถีพิถัน เพราะว่าเป็นออเดอร์สุดท้ายที่เราจะ ทำกำไรที่50 ดอลลาร์นะคะ จบที่50 ดอลลาร์นะคะกำไรอยู่ที่ประมาณ น่าจะ40 กว่าดอลลาร์นะคะ แต่ถ้าเราแพ้คือ stop loss นะคะ stop loss ที่10 ดอลลาร์นะคะ เห็นไหมคะเห็นเขาลงต่อไหม ลงมาจนถึงแนวรับล่างนี้มีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะถ้าเขาลงมานะ นี่คือปิมพาดูเลยนะคะ นี่ติดแนวนะคะติดแนว ไปค่ะจะไปทดสอบ trend line อีกแล้วนะคะ trend line นี้มีเส้นกิดอยู่ด้านบนนะ โซนนี้นะคะแถวต้านเดิม ต้านเส้นกิดนี้มีโอกาสสูงที่จะมีแรงขายรออยู่นะเส้นกิดนะคะที่โซนเส้นกิดนะ ค่อยๆดูนะคะค่อยๆดู ขอปิดเลยนะคะ AU ก็ปิดเลยเพราะว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ตอนนี้เขากำลังสร้างเทรนย่อยนะคะกำลังสร้างเทรนย่อยนี่จะขีดให้ดูนะ แนวนี้นะคะ แนวนี้นะ เป็นเทรนย่อยนะคะ เป็น trend line ย่อย AJ นี่ถ้าลงมาลึกจนถึงแนวน้ำเงินนี่น่าสนนะ ลงมาแนวน้ำเงินเนี่ยน่าสนในการกดขึ้นนะคะ EU นี่พิมขอปิดเลย ปิดไหมเอ่ย อ่ะ เอาเปิดไว้ให้ดูการวิ่งตาม trend line ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวน้องๆที่ถามถึงว่า trend line มันใช้ยังไงนะคะ ก็ ให้ดูการวิ่งของเขาแล้วกันค่ะ ให้ดูการวิ่งของกราฟเมื่อสัมผัสแนวที่เราตีนะคะตอนนี้ สี่ทุ่มสิบแปด นาทีแล้วนะคะ สี่ทุ่มสิบแปด นาทีแล้ว เขาลงมาที่แนวน้ำเงินนี้น่าสนนะ โอ้โห ไม่สามารถทะลุ trend line เราได้เลยนะ คู่ AC แต่มีโอกาสที่จะเริ่มทะลุแล้วนะคะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะปีนมากเลย ลงมาถึงแนวน้ำเงินนี้น่าสนนะสำหรับคู่ AJ เห็นไหมคะ ลงมาไม่ต่ำกว่า trend line โอ้โห วันนี้อุตส่าห์ตี trend line ให้ดูก็เห็นตัวอย่างชัดเจนมาก คู่นี้น่าจะทะลุ trend line แล้วไปทดสอบที่เส้น grid แล้วล่ะค่ะ แนวต้านด้านบนนะคะ เพราะว่าเขาพยายามโดนดีดลงที่ trend line นี้ แต่รู้สึกว่าเขาจะ break trend line แล้วขึ้นไปทดสอบนะคะ ที่เส้น grid แล้วล่ะสำหรับ AC กราฟหลังจากที่เขาทดสอบที่เส้น grid มีโอกาสที่เขาจะเป็น sideway และพักตัวอยู่โซนนี้นะคะ ลงมาที่เส้น trend line มีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ เพราะว่าเส้น trend line นี้จะกลายเป็นแนวต้านจะกลายเป็นแนวรับละ ลงมาลึกๆนิดนึงนะคะ มีโอกาสสูงนะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้นะ กดซื้อขึ้นนะคะ โอ้โห ไปแล้วนะคะ ตามคาดนะคะ อย่างสวยเลยนะขอตีแนวใหม่นะคะพวกนี้ ตามด้านบนนะคะ เส้นกิจมีแรงขายนะ ที่เราเล็งไว้นะคะ ราคาวิ่งขึ้นไปอีกรอบนึงมีโอกาสกดซื้อลงได้ แต่ส่วนตัวปิมไม่ขนาดอ้าว ลงมาแล้วนะคะ ลงมาถึงใกล้เส้นน้ำเงินมากที่สุดนี้เยี่ยมเลยนะคะ เป็นแนวรับนะ ลงมาอีกไหมเนาะโอเค เข้าออเดอร์ไปนะคะ เข้าออเดอร์ไปสำหรับ AJ นะคะ AJ พอเขาวิ่งลงมาจากแนวต้านด้านบนนะคะ ราคาพักตัวอยู่ด้านบนสักระยะหนึ่งนะ แล้วโดนเทลงมาเลือกข้างนะคะ ที่จะลงต่อนะคะ ที่จะลงต่อ แต่ราคาวิ่งลงมาโคตรโคตรใกล้แนวรับเราเลยนะคะ จึงคาดการณ์ว่าน่าจะมีแรงซื้อผลักขึ้นได้นะคะ และก่อนเข้าออเดอร์มี rejection ด้วยนะคะ ออเดอร์นี้ความเสี่ยงก็คือเขาเลือกข้างแล้วที่เขาจะลงนะคะ มีความเสี่ยง โอเค ชนะไปนะคะสำหรับออเดอร์ที่ 3 นะคะ 3 ไม้ติดค่ะ ตามเป้านะคะ ราคาจบอยู่ที่ 50 กว่าดอลลาร์นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ